ไปแล้วนะเริ่มไปแล้วนะ
ออกเดินเดินไป
คอกเดินแม่มันอยู่แน่ๆเนาะ
ไปแล้วเนี่ย
โอ้โหลม ไหนเขาบอกเขาจะสั่งรื้อแพให้หมด เห็นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น เออ นู่น
ใหญ่เข้าแล้วนี่หว่าทาไป
เดี๋ยวผมเอาทุ่นขึ้นก่อน ไอ้ ไม่เอาเดี๋ยวตีพร้อมกัน
นี่เข้าป่าผมก็ไม่หยุดตีเนี่ยคอกอะเอาจนได้
เหมือนผมเลย
แล้วเอาไปวางนู้นมันอยู่ค่ะ แม่ออกลูกแม่ออกคอกผมนั่ง
ถ้า ตราบใดที่ผมยังตราบใดที่มันยังเข้าป่าให้ผมตีอยู่ได้ผมก็ตามอยู่นั่นเนี่ย
เราไม่รู้จะไปไหนเราลมแรงผมก็นั่งตีอยู่ข้างป่ามันก็อยู่ข้างป่านะมันตื้น
นอกจากว่ามันพาไปหาคอกใหม่อ่ะ แบบมันวิ่งวิ่งไปแล้วไปเจอแล้วมันพาไปเจอคอกใหม่งั้นถึงจะทิ้งมัน
ไม่ทันเลยเหรอ ผมนั่งกินข้าวยังข้าวอิ่มตีไปตีมาแม่พาเข้า พาออกนอก เก็บคู่เลย เฮ้ยแม่ดันเหรอ
เหอะลูกมันขึ้น ปั่นเร็วก็แล้วนะ
มีอาการตรงไหนเลยว่ะ
เริ่มขึ้นน้อยขึ้น เริ่มขึ้นเป็นกลุ่มแบบทีละน้อยๆแล้ว
ตัวอะไร
ชนไม้ชนไม้
ระวังหลังนะครับตะกัวใหญ่นะครับ ปึ๊บเลย
ผมล่อท้องเขียวเลยวัดเหยื่อตัวเองอะ สปินเนอร์วัดเสร็จเข้ามาที่พุงเนี่ยเขียวเลย
ตกเหยื่อสองตัวได้ไหม
หึน้าขี้โกงขนาดนั้นเลยเหรอ น้าตีสองมือเลยดิ
ลอกไฟฟ้าเหรอ
ตีสองมือแล้วก็ถือไว้
ลอกไฟฟ้ากดเอาเหรอ นี่เป็นทางดีที่ขาย จังหวะเป็นทางก็น่าเอามากเลย
โหตีที่อะไรไกลขนาดนั้นวะน่ะ
แข่งตีไกลอ่ะ ก็จะง่ายก็ง่ายก็จะยากก็ยากหน่อย ผมก็ตีแม่งจนกว่าจะตีไม่ได้อะ
มันต้องอย่างนั้น อยู่สิครับอยู่สิครับ เจอพระ เจอปั่นเร็วเข้าไป อยู่สิครับ
สองเหรอ
สายสองเจอปั่นเร็วเข้าไปฟ้าปังเลย
แล้วมันต้องเอา แล้วไต่ไต่ด้วยนะไต่ให้ดีอ่ะ ปล่อยไหมเนี่ย
<laughs> น้าจะหัวเราะเลย เหยื่อตัวมาล่ามาล่า
ผมบอกแล้วมันกัดตึกกัดตึก
เอ็งจะหลุดแล้วด้วย
สุดที่เคยจะได้อ่ะ เดี๋ยวจะไปหันปลายเบ็ดมาทางผมดิ ผมไม่ให้หนูตีเลยวันนั้นอ่ะตีตัวแค่นี้เนี่ยผมไม่เคยอิจฉาเลย
ว่าแล้วแม่ง ปั่นเร็วใส่ปุ๊บแม่งฝาปึ้งเลย
เอาไป
ขอบคุณครับ
เป็นไงผมบอกแล้วว่าตัวแค่นี้แหละ
<laughs> มาถึงแล้วเว้ยได้ปลาคอกหนองปลาไหลแล้ว <coughs> โอ้โห
ตีลูกโซ่เลย
เรียบร้อยครับปลามาแล้วครับตัวแรก ผมว่าจะมาตีชะโดนะที่แรกเห็นมันขึ้นอยู่ก็เป็นชะโดนะ ตีไปตีมาเป็นชะด้อนเฉยเลยนะครับ เรียบร้อยครับ โดนโกดิเกอร์เข้าไปครับ ก็ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะครับเฮ้ยมีตัวใหญ่ขึ้นด้วยกลางๆเลยว่ะนะ
หาที่จอดเรือก่อน